เมืองช้างครับ ต.บัวมาศครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ต.บัวมาศครับ
อยู่ที่จังหวัด
อยู่นนทบุรีครับ
อ๋ออยู่ที่กรุงเทพนี่เองมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับในค่าย
ครับ มีครับ
กับพวกเพื่อนๆในค่ายช่วยกันใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
25ครับ
เราสูงเท่าไหร่
170กว่า
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
ดู65ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เขาครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับฟ้าหลังฝน เคยเจอกันยัง
ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกเลยวันนี้
ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ดู
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
วางแผนอยู่ครับ
ก็ไปตามสไตล์ใช่ไหม
ครับผม
ยังเปิดโควิดมานี่ได้ต่อยมั้งยัง
ยังครับ
ยังเลยเราหยุดไปตั้งแต่ต่อยไฟต์สุดท้ายนี่ปิดโควิดเลยใช่ไหม หรือว่า
ก็ เมื่อ ไอเดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้วนี่ก็คือเปิดโควิดมานี่แล้ว
ต่อยช่องแปดครับ
ออกไปต่อยช่องแปดมา
ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้นที่ต่อยนู่น
แพ้
พลาดแพ้มาแล้วก็เมื่อนี้ไฟต์สอง
ครับ ครับผม
คือเหมือนร่างกายเราได้ขยับแล้วล่ะว่างั้นเถอะเนาะ
ครับ
แล้วอย่างวันนี้เรามาต่อยนี่เราต่อยเวท133ถ้าเกิดเราเข้าไปสอบในไปชั่งนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะผ่านนะครับ
สบายสบายใช่ไหม
ครับผม
ร่างกายเราตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็100%
100% สมบูรณ์แข็งแรงเนาะไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
คือพร้อมเล่นได้เลย
ครับผม
แล้วเราต่อยมวยไทยนี่มารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็ เยอะอยู่ครับ
รวมทั้งหมดเลย หลักร้อยอย่างเงี้ย
ยังครับ
อย่างแต่70-80ได้นะ
ครับผม
เราคนจังหวัดอะไรครับ
คนสุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝากติดตามผม ด้วยนะครับผม
เต็มที่แน่นอนเต็มที่แน่นอนเนาะครับผมมากครับผม
คนสุรินทร์ครับ ครับผม ครับ